มีนักเรียนถามมานะคะว่าคันจิทั้งสองตัวนี้ต่างกันยังไงก็เลยถือโอกาสเอามาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยเลย ทั้งสองตัวนี้นะคะ เวลาที่มันเป็นรูปเตะเนี่ยมันอ่านว่าฮาจิเมเตะเหมือนเหมือนกันค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้บางคนรู้สึกงงเนาะว่าเอ้ยแล้วมันจะต่างกันยังไง เริ่มที่คันจิตัวนี้ก่อนนะคะ คันจิตัวนี้เนี่ยจะมีความหมายถึงการเริ่มนะคะ เราจะเจอมันในคำศัพท์คำว่าฮาจิมารุหรือฮาจิเมรุที่แปลว่าเริ่ม หรือคำว่าไคชิไคชินะ อันนี้ก็แปลว่าการเริ่มต้นเหมือนกัน สตาร์ทนั่นเอง ดังนั้นเวลาที่ผันเป็นรูปเตะนะคะ ก็อาจจะผันเพื่อเป็นการเอาไปเชื่อมต่อกับประโยคอื่นๆเนาะ อย่างเช่นฮาจิเมเตะคุดาไซกรุณาเริ่มได้เลยค่ะ ส่วนเจ้าฮาจิเมเตะอีกตัวหนึ่งคันจิตัวนี้นะคะ คันจิเนี้ยมีความหมายว่าแรกนะคะ ดังนั้นฮาจิเมเตะในที่นี้จะแปลว่าครั้งแรกนะคะ อย่างเช่นฮาจิเมเตะนิฮงนิคิมาชิตะ มาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก หรือเราเจอมันในคำว่าฮาจิเมมาชิเตะฮาจิเมมาชิเตะที่แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักตอนที่เราใช้แนะนำตัวกับคนที่เราเพิ่งเจอเป็นครั้งแรกนั่นเอง นอกจากนั้นยังสามารถอ่านออกเสียงว่าฮัตสึได้ด้วยนะคะ ก็จะแปลว่าแรกเหมือนกันเนาะ อย่างเช่นฮัตสึโกยฮัตสึโกยแปลว่ารักครั้งแรก แล้วก็สามารถอ่านว่าโชได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นโชคิวแปลว่าระดับต้นหรือว่าระดับแรก สรุปว่าคันจิทั้งสองตัวนี้อาจจะมีวิธีการอ่านที่เหมือนกันตอนที่เขาผันเป็นรูปเตะนะคะ แต่ความหมายเขาเป็นคนละอย่างนะ ตัวนี้จะแปลว่าเริ่ม ส่วนอีกตัวหนึ่งจะแปลว่าแรกนะคะ